จ้าเจ๊อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมนี่หนูเครียดอยู่จ้ะเจ๊หนูกำลังจะตายอยู่แล้วเจ๊เอ้ยเรื่องรถเจ๊ก็หลอกหนูอ่ะรถประมูลอะไรของเจ๊อ่ะเจ๊บอกเจ๊จะให้รถประมูลหนูเจ๊ก็ให้รถประมูลอะไรมาหนูกำลังจะโดนหนูจะกำลังจะตายอยู่จ้ะเจ๊จ๋า
อยากกินอะไรเป็นมื้อสุดท้ายไหมเอ่ยเผื่อผมจะหาจัดให้ได้
ไม่อยากกินอ่ะข้าข้ากินมาแล้วข้าแค่อยากอยู่กับพี่ชายอ่ะถ้ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะไม่ได้กลัวอยู่แล้วเรื่องตายอ่ะเพราะข้าผิดคำพูดกับเขาอ่ะข้าแค่รับผลที่ตามมาจริงไหมล่ะท่านนโมแต่ข้าแค่อยากเจอเขาอ่ะก่อนที่ข้าจะไปอ่ะ
อืม ใครครับเจอใคร
ก็ข้าบอกท่านอยู่ข้ามีพี่ชายข้าต้องอยากเจอพี่ชายข้าสิท่านบอกข้าว่าท่านไม่มีครอบครัวท่านจะไปเข้าใจอะไรอ่ะท่านไม่เห็นเนอะบางคนอ่ะก่อนเขาจะตายอ่ะเขายังไม่เลือกกินเลยเขาเลือกเจอคนที่รักอ่ะ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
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 นี่ไงก็ว่าไปไหนทำไมไม่มาประชุมแก๊ง
อืม
ข้าข้าบอกท่านนโมเขาไปหมดแล้วพี่พี่ชายลองเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานอ่ะข้าเล่าไปทุกมุมหมดแล้วแล้วข้าก็ปรึกษาเขาว่าข้าผิดคำพูดที่ก่อนจะเข้าแก๊งพี่ชายข้าเขาบอกว่าถ้าทำให้แก๊งมีปัญหาเขาจะฆ่าข้าเจ๊จ๋าหนูกำลังจะตายจ้ะเจ๊แป๊บนึงนะเจ๊กูกำลังจะลงนรกถามมาได้อยู่ไหนที่ข้าบอกเขาไปแล้วพี่พี่ชายรองโปโลว่าข้าผิดคำพูดกับพี่พี่ชายใหญ่เราไปแล้วเพราะท่านจำเรื่องวันนั้นบนรถได้ไหมล่ะ
อืม
ก่อนเขาจะเอาข้าเข้าแก๊งอะที่เขาบอกอะถ้าทำให้แก๊งมีปัญหาเขาจะฆ่าข้าข้าเล่าให้ท่านนโมเขาฟังไปแล้วเมื่อกี้แล้วข้าก็ปรึกษาเขาว่าข้าไม่อยากให้พวกท่านเข้าใจข้าผิดข้าแคร์พวกท่านอะ
แค่จริงเปล่า
ท่านท่านคิดว่าคนแบบข้าจำเป็นต้องใส่หน้ากากเข้าหาใครได้หรอพี่ชายรองโปโล ไม่มีอะไรดีสักอย่างอ่ะ ท่านลองมองกลับมามุมที่ตัวข้าดูดิ ข้าจะถึงขั้น มันมันหน้ามันโหนกใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นเลยเหรอทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอะไรดีอ่ะข้าก็รู้ตัวเองอยู่อ่ะ
อืมเขามีเรื่องกันมาเหรอ
ไม่ได้บอกเลยว่าใส่หน้ากากเข้าหา
เมื่อวานที่เราคุยกันอ่ะข้าไม่อยากให้พวกท่านคิดอ่ะว่าข้าใส่หน้ากากหรือไม่จริงใจหรือไม่เคารพพวกท่านอ่ะหรือไม่รักพวกท่านอ่ะ ข้าเข้าวอมาตั้งนานแล้วแต่ข้าไม่กล้าคุยกับพวกท่านเฉยๆ แต่ข้าเพิ่งมาออกวอตอนเมื่อกี้นี่ตอนมาคุยกับท่านนโมอ่ะ แต่ทีเนี้ย แล้วข้าก็ปรึกษาเขา ว่าข้าจะลองถามท่าน กับพี่ชายใหญ่ดู ว่า ยังอยากให้ข้าอยู่ไหม
มึงเห็นแก่ตัวอยู่ด้วยกันยากว่ะ
อืม อืม
เวลามึงทำอะไรมึงไม่มองหลังอะ
อืม
มึงเอาแต่ตัวเองอะน้อง
อืม อืมไม่เดือดจัง
มึงรับปากมึงก็ทำไม่ได้
ข้า ข้าข้าก็นี่ไงพี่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 ชายลอง เราฟังคำตอบจากท่านไง
ไหนมึงลองคิดสิว่าถ้าสภาไม่ช่วย หรือเขาไม่ให้เวลาเล่นตอนนี้สภาพยี่สิบเอ็ดจะเป็นไงวะ คนอื่นเขาจัดระบบแก๊งแทบตาย นักรบกำลังกลับมา สลับสล็อตยับเลยอะบางคนต้องเสียสละออกแก๊งอะเพื่อทุ่มเทกับงานของมึงอะจากมึงที่เข้าแก๊งมาเพราะมีปัญหาดันไปสร้างปัญหาเพิ่มอะไม่สนเลยอะว่าแก๊งทำอะไรอยู่
ข้าข้ากำลังรับรับผิดชอบอยู่นี่ไงพี่พี่ชายลองท่านท่านลองโทรไปหาพี่ชายใหญ่ก็ได้แล้วก็บอกว่าข้าข้าทำไม่ได้ตามที่รับปากเขาเพราะข้าทำให้แก๊งมีปัญหาถ้าข้าเลือกที่จะหนีปัญหาข้าคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกพี่พี่ชายลองปัญหามันเกิดแล้วข้าแค่ข้าต้องเป็นคนแก้จริงไหมล่ะแต่แต่ตอนเนี้ยท่านต้องบอกว่าหาพี่ชายใหญ่ก่อนตอนเนี้ยว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วข้าทำให้แก๊งมีปัญหาที่ข้าทำไปมันก็คงเห็นแก่ตัวจริงๆแหละข้าแค่ไม่อยากโดนด่าฟรีๆอ่ะท่านท่านท่านลองลองโทรหาเขาก่อนดีกว่าพี่พี่ชายเราแต่ท่านท่านจะมองข้าไงก็ได้อะแต่ข้าขอแค่พวกท่านอย่าคิดว่าข้าไม่รักพวกท่านเลยท่านโทรท่านท่านลองโทรหาก่อนก่อนก่อนพี่ชายพี่ชายลองตอนเนี้ย
ที่พวกกูที่พวกกูช่วยมึงอะเพราะพี่แจ็คดังนั้นมึงต้องไปถามเขาว่าเขาให้อภัยมึงเปล่า
ข้า ไม่ให้หรอกพี่ชายลองเขาพูดแล้วเดี๋ยว
เขาพูดว่าเขาไม่ให้อภัยมึงเหรอ ใช่ไหม
ท่านฟังท่านท่านจำไม่ได้เหรอเรื่องที่เรายืนอยู่บนรถด้วยกันน่ะนั่งอยู่บนรถด้วยกันตอนนั้นน่ะ เขาก็พูดอยู่ว่าถ้าข้าทำให้แก๊งมันมีปัญแก๊งมีปัญหาเนี่ยเขาฆ่าข้าแน่
กูต้องตามพี่แจ็คอยู่แล้วถ้าเขาจะฆ่ามึงพวกกูก็ฆ่า เพราะที่มึงได้เข้ายี่สิบเอ็ดเพราะว่าเขาให้มึงมาให้พวกกูช่วย ดังนั้นมึงต้องไปคุยกับเขา แค่นั้น
ท่าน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 ลองโทรหรือส่งข้อความให้ข้าหน่อยได้ไหมอ่ะ ถ้า ถ้าไม่กล้าหรอกพี่ ชายลอง
คุยไปก่อนเลยนะเราไปก่อน เฮ้ย ลืมไปเราไม่ต้องไปเช็คชื่อนี่หว่า ตอนแรกก็ไปเช็คชื่อ <laughs> แต่ว่าเลยเวลามาแล้ว ยี่สิบนาที โอ้ย เปลี่ยน accessory อ๋อลืมไปว่าที่นี่ไม่ค่อยมีร้าน หรอ
ครับพี่
ว่าไงอะ อยากคุยอะไรอะ
ไอวิน ไอวินมัน
อยากคุยเรื่อง
มันมันมันสร้างปัญหาไว้อะครับ
ทำไมอะ
มันมันอยากคุยกับพี่อะครับมันบอก
ปัญหารู้แล้วแหละฟังมาแล้ว ทีนี้ก็ อืม หนักไหมลองถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
ผมถ้าถ้า เค โอ ดี มันบ้าๆบอๆนี่หนักเลยครับแต่ดีที่ว่า เค โอ ดี มันอันนี้ไงครับพี่มันมันมันให้ให้เราเตรียมพร้อมก่อน
มันทำอะไรวะมันทำอะไรมานะหลัก
ก็คือไอวินพวกผมกำลังประชุมแก๊งอะไรกันอยู่แต่ว่าไอวิน เหมือนพ่อเหมือนพ่อมันส่งจีมาให้มั้งครับแล้วมันก็ไปคุยกับพ่อมันแล้วก็ไปไปมีปัญหากับเขาครับไปแทงไปอะไรกับเขา
ๆอืม
แต่มันไม่ดูมัน ทั้งๆที่มันรู้นะว่ามันเข้ายี่สิบเอ็ดมาแล้วทำอะไรต้องระวังอะไรเงี้ยยี่สิบเอ็ดเขาแบบ พยายาม ทำแก๊งแข็งๆเพื่อแบบรอช่วยมันแต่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 ว่ามันมันเอาแต่ตัวเองอะครับผมผมมองว่า
เอาแต่ตัวเองนี่คือไม่ช่วยแก๊งเหรอ
ก็คือ เหมือน มันอยากมีปัญหากับเขาทั้งๆที่ยี่สิบเอ็ดยังไม่พร้อมอะครับ
อ๋อ
ผมอยากให้มันเวลาทำอะไรคิดหน้าคิดหลังหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่แต่พวกผมแล้วแต่พี่นะครับถ้าถ้าพี่ยังไงก็ได้หมดเลยครับ
อืม อืมวันไหนอะวันวันที่สองเหรอต้องต้อง
ใช่ครับพี่เขาให้ถึงวันที่สองครับ
ทันเนี่ยหาคนทันเนี่ย
พี่ทันครับวันที่สองวันนี้เคลียร์สล็อตไปสองคนแล้วครับ แล้วก็พี่เจมส์สตาร์คเรียวกำลังจะมาเพิ่มครับ
อืม งั้น เดี๋ยวมาหาพี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ส่งโลให้
ครับพี่
เปลี่ยนเสื้อก่อน เพื่อความแยบยล